ฮุหลี สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะโบอะใช้วิดีโออัดนะคะ <laughs> พูดไม่รู้เรื่องเลย โทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่นะคะ Samsung S ยี่สิบสี่ นะคะ ก่อนจะให้ดูกล่อง <laughs> ไม่มีตัวจริงให้ดูเพราะใช้อุปกรณ์อยู่ เล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเอากล่องให้ดู โทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ย เป็นเครื่องที่หนึ่งขอคิดก่อนนะสอง สาม สี่นะคะ ตั้งแต่ใช้มาตอนอยู่อเมริกาเนี่ย นับสมาร์ทโฟนอย่างเดียวนะ ก่อนสมาร์ทโฟนไม่นับนะโปใช้ซัมซุงรุ่นหนึ่งนะคะ เป็นเครื่องที่สอง เครื่องแรกไม่ใช่ แล้วก็เครื่องที่สองซัมซุงแล้วก็เครื่องที่สามไม่ใช่ซัมซุงแล้วก็เครื่องนี้เป็นเครื่องที่สี่ซัมซุงนะคะ ระยะเวลาในการใช้ประมาณ ห้า ปีนะคะ ทั้งสองคนเลย ถ้าไม่เออเหรอ <laughs> ก็จะไม่เปลี่ยนนะคะ เราไม่ได้ใช้เพราะว่าเปลี่ยนรุ่นใหม่ไม่ใช่เลยนะคะ ราคาจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะ
You have any idea what the password is?
ตอนนี้อยู่ร้านโทรศัพท์แถวบ้านนะจ๊ะ ยี่ห้อ Verizon มาเปลี่ยนเครื่องใหม่กันสองคนเลย เพราะว่าเครื่องเก่า อวสานไปแล้วจ้ะ คนน้อยมากดีมาก ชอบตรงที่เราไม่ต้องจ่ายเงินก้อน เราก็ใช้ของบริษัทที่เราใช้นี่แหละคือ Verizon นะคะ ก็ต่อไปอีก สาม ปี พอต่อไปอีก สาม ปีเนี่ย เขาก็จะหักรายเดือนรายเดือนรายเดือนไป สาม ปีนะคะ ก็รายเดือนละ ยี่สิบ กว่า สามสิบ กว่า สิบ กว่าก็ว่ากันไปโปจำของบนไม่ได้แล้วนะ รวมๆทั้งค่าใช้งานด้วยนะคะ จากเดิมเราใช้ที่ สอง เครื่อง หนึ่งร้อยสามสิบ กว่าๆ ตอนนี้ก็เพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบ กว่าๆนี่แหละ เพราะว่าเราเปลี่ยนแคมเปญด้วยนะคะ แคมเปญก็คือเปลี่ยนแพ็กเกจ เปลี่ยนโปรโมชั่น <laughs> นึกไม่ออกว่าเขาเรียกอะไร เปลี่ยนโปรโมชั่นที่ใช้นะคะ ก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ที่เปลี่ยนเพราะว่าทาง Verizon เองเนี่ย เขาบังคับให้เปลี่ยนเพราะโปรโมชั่นเก่าอ่ะไม่มีแล้วเขาเรียกเป็น plan นะคะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นของเขา สิ่งที่ได้ก็คือได้แท็บเล็ตมาใหม่ตัวหนึ่งทดแทนนะคะ ชดเชย ตัวที่มิเตอร์ถูกขโมย เราไม่ได้ไปที่ร้านนานเลยเนี่ย จนโทรศัพท์เราเจ๊งบงเนี่ยแหละ เราถึงไปนะคะ แล้วทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกอ่ะ you มีอันนี้อยู่ใน account มีอันนี้อันนี้นี่ เราก็เลยบอกว่าไอ้ตัวแท็บเล็ตตัวนั้นเนี่ยไม่มีนานแล้วเพราะถูกขโมยไป ทางเจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกเรามีตัวชดเชยให้ คือเขาก็มีโปรโมชั่นของเขาอยู่แหละ ก็คือได้แท็บเล็ตฟรีมาอีกตัวหนึ่งนะคะ มิเตอร์ก็เอาไปเป็นตัว Tab B นะคะ แปด นิ้วตัวไม่ใหญ่มากนะคะ แต่ตัวที่ถูกขโมยไปอ่ะเป็น Tab A ตัวใหญ่กว่านะคะ สิ่งที่ถูกใจมากครั้งนี้คือ เราเอาเครื่องเก่าของเราไป trade นะคะ ทุกครั้งก่อนที่โปโอ๊ตเนี่ยจะเอาโทรศัพท์ไป ซื้อใหม่อะนะก็จะถามเขาว่าเทรดได้ไหมนะคะ ตัวก่อนคราวที่แล้วเนี่ยห้าปีที่แล้วนะ ได้มา ห้าสิบ เหรียญ แล้วก่อนที่ป้าโอ๊ตไปเนี่ย เดือนหนึ่งนะคะโอ๊ตเช็คข้อมูล โทรศัพท์ที่เราใช้ สอง คนคือ LG นะคะ ไม่มีโปรโมชั่นเทรดเขารับเทรด Samsung Apple นะคะ แล้วเมื่อคืนเนี่ยโบเช็คเขารับเทรดโบก็บอกมิเตอร์ว่าโทรศัพท์ของเราเนี่ยสองเครื่องเทรดได้เลย ก็ได้ทักยี่สิบเหรียญสามสิบเหรียญก็โอเคอยู่นะ ปรากฏว่าแถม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 สองเครื่องได้หกร้อยเหรียญโอ้โห ชอบใจมากอะ <laughs> ได้เยอะอะ ตอนนี้เขามีการปรับอะไรก็ไม่รู้อะก็เป็นผลประโยชน์ให้เราอะเราเทรดสองเครื่องอะหกร้อยก็เท่ากับว่าได้เครื่องละสามร้อยอะดีกว่า ยี่สิบ สามสิบ ที่เคยได้ไง ดีใจมากเลยนะคะ มาให้ดูของมิสเตอร์ มิสเตอร์เขาได้ M ของ Motorola นะ H S อะไรเนี่ย ห้าจี จอมันจะยาวๆหน่อยนะก็ได้ดูไว้ตอนแรกโปดดู Samsung เอส ยี่สิบสาม นะคะ แล้วเขาไม่มีแล้วตอนนี้ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น เอ ไอ หมดเลย ก็คือ เอส ยี่สิบสี่ แล้วก็ เอส ยี่สิบสี่ Plus แล้วก็ เอส ยี่สิบสี่ Ultra โปดอยากได้จอเล็กๆ เหมือนกับตัวที่โปดใช้ตัวเก่าแหละ ก็ได้ตัว เอส ยี่สิบสี่ ธรรมดามานะคะ เอส ยี่สิบสี่ Plus จอมันจะใหญ่ขึ้น แล้วก็มีฟังก์ชันแตกต่างเล็กน้อยราคาก็จะแพงกว่า แล้วก็ เอส ยี่สิบสี่ Ultra ก็ใหญ่ขึ้นไปอีก แล้วก็มีปากกาโปไม่ได้อยากได้ลูกเล่นอะไรเยอะนะคะ ก็เอาแค่ตัวเล็กๆพอก็เลยเอารุ่นเล็กสุดนะคะ มิเตอร์ก็อยากให้เขาได้ซัมซุงเหมือนกัน <laughs> ซัมซุงอยากได้เหมือนกัน แต่ไม่เลือกให้เขาแล้วเพราะคราวก่อนเมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยเขาก็อยากได้รุ่นที่มันแพงๆอะนะผมก็บอกว่าอยู่ไม่ค่อยได้ใช้อะไรจะเอาแพงๆทำไม <laughs> เขาก็เลยน้อยใจนิดนึง แต่เขาก็ใช้รุ่นที่โบ๊ทเลือกให้ก็เป็น LG เหมือนกันนะ ถูกๆ ตอนนั้นนะเอาของถูกไว้ก่อนของถูกนี่ก็ ห้าร้อย เหรียญนะ ก็ใช้กันมาเนี่ยแหละ แล้วคราวนี้โบ๊ทก็ตั้งใจว่าให้เลือกเอาเองโบ๊ทก็บอกว่าอ่ะ I ดูไว้เนี่ย I จะเอารุ่นนี้เล็กสุดแล้วก็มันจะมีตัวใหญ่ขึ้น แล้วก็ให้พนักงานเอามาให้ดู มิสเตอร์ไม่อยากได้ เอ ไอ ในระบบของ Samsung อ่ะ มันมีระบบ เอ ไอ อยู่ในเครื่องแล้วไงมิสเตอร์ก็บอกเขาไม่ได้ชอบไม่ได้อยากได้ เอ ไอ แล้วมันเปิดปิดได้ไหมเขาก็ถามนะ พนักงานก็บอกมันก็เปิดปิดได้แหละแต่เขาจะดูว่าตอนเนี้ยที่ร้านน่ะเขามีอะไร เขาก็เอา option มาให้เลือกนะคะ ก็มีตัวนี้ตัวนี้นะตกลงเขาก็เลือกนี่แหละ Motorola นะคะ Edge นะคะ เขาก็ได้ของเขาไปนะ ส่วนของโบก็คือ เอส สี่ ตัวนี้นะคะ สีก็ไม่ได้มีให้เลือกเยอะ แต่มีตัวเคสที่เป็นกันกระแทกนะโบก็บอกว่าไม่เอาสีดำอ่ะ I ไม่อยากได้สีดำ แต่คราวที่แล้วมันไม่มีให้เลือก เขาก็ดูมามันก็มีสีแดงก็เลยเอาสีแดงมานะคะ แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ซื้อตัวกันหน้าจอด้วย เขาก็ติดให้เรียบร้อย อันนี้นะคะคือแท็บ B ที่ได้มาวันนี้นะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีค่าเปิดเครื่องนะคะ คนละ สามสิบห้า เครื่องละนะ ส่วนค่าเครื่องใดๆก็ใช้ไปเพลินๆอ่ะจ่ายไปเหมือนผ่อนไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะดีตรงนี้แหละเขาก็ผ่อนไปกับในรายเดือนเราผูกสัญญาเขาต่อเนื่องอะนะถ้าเราไม่ได้ผูกสัญญาเนี่ยเราต้องจ่ายเงินก้อนก็แปดร้อย หกร้อย พันก็ว่าไปนะคะการผ่อนเขาก็จะมีเปอร์เซ็นต์คิดของเขาอะนะอันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะคะแล้วก็จะดูด้วยว่าเสียงคุณภาพภาพของวิดีโอเป็นยังไงเพราะยังไม่ได้เซตฟังก์ชันอะไรเท่าไหร่นะเพิ่งได้มายังเล่นไม่เยอะชาร์จดูนะคะเดี๋ยวนี้เนี่ยสายชาร์จก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี ซี หมดแล้วนะคะโบก็ไม่ต้องซื้อไอ้ตัวปลั๊กเพิ่มเพราะโบมีของ Apple อยู่แล้วของมิเตอร์ต้องซื้อเพิ่มมานะคะอุปกรณ์ต่างๆต้องจ่ายเพิ่มหมดเลยนะคะแล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้เป็น eSIM หมดแล้วไม่มีซิมใส่แล้วแล้วก็โยกย้ายข้อมูลเขาก็มีระบบ Samsung Smart Connect เงี้ยก็ดาวน์โหลดแอปแล้วเขาก็ใส่เครื่องเสียงแล้วก็ดาวน์โหลดข้อมูลมาให้แอปต่างๆในมือถือก็มาหมดเลยนะที่ไทยน่าจะทันสมัยกว่าเยอะแหละอันนี้ก็เป็นอย่างนี้โป๊ดนานๆจะไปที่ช็อปโทรศัพท์สักทีแล้วของมิสเตอร์ปรากฏว่ามาถึง <laughs> มิสเตอร์หงุดหงิดทำไมข้อมูลไม่มีล่ะข้อมูลคนที่ติดต่อโป๊ก็บอกว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปถามเขาเขาก็แบบอารมณ์เสียโป๊ก็บอกก็ตอนที่เขาบอกให้เช็คทำไม you ไม่เช็คก่อนเขาบอกก็ I ก็เช็คแล้วอ่ะแต่ I ลืมดูว่ามันไม่มีข้อมูลคนโป๊บอกอ่ะเดี๋ยวขับรถไปถามให้เลยมิสเตอร์เขาจะชอบใช้ wireless เขาจะไม่เปิด Data Network ของโทรศัพท์มือถือพอไปที่ร้านเขาก็มีลูกค้าใหม่กำลังคุยนะแล้วก็จังหวะลูกค้ากำลังโทรตกลงคนที่บ้านว่าเออจะซื้ออะไรแบบไหนเงี้ยโป๊ก็เลยคุยกับเซลล์หันไปมองเซลล์เขาก็หันมาบอกว่า you มาคุยกับ I แป๊บนึงก่อนได้ไหมเขาก็มาแล้วก็ถามเนี่ยข้อมูลรายชื่ออ่ะไม่มาเลยอ่ะเขาก็ทำให้เขาก็บอก you มี backup ตรงไหนไหมหรือ you เอาข้อมูลคืนมาก่อนได้ไหมเพราะเราอะลบในโทรศัพท์เก่าแล้วเราก็เอาการ์ดมาอยู่ที่เรานะไอตัวซิมอ่ะมันก็ไม่มีข้อมูลแล้วเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวดูก่อนเขาก็เลยเข้าไปที่ Cloud มันมีแอป Cloud ของค่ายโทรศัพท์นะมันก็มาเลยแต่ต้องออนไลน์อินเทอร์เน็ตไงมิเตอร์เขาปิด Data ไว้อะ <laughs> ตอนแรกมันก็เลยไม่มีขึ้นไงก็เรียบร้อยเสร็จสรรพนะคะแล้วก็ต้องหัดใช้โทรศัพท์ใหม่เนาะก็ต้องค่อยๆหัดใช้ไปนะคะตอนนี้ก็ดีหน่อยนะเพราะโทรศัพท์โบ๊ทอะกล้องก็ไม่ทำงานแล้วนะคะแล้วเวลาจะดาวน์โหลดข้อมูลจะเปิดข้อมูลก็ช้ามากนะคะ happy ตอนนี้ happy กับโทรศัพท์เรื่องใหม่นะคะเท่านี้แหละค่ะทุกคนก็ไปดูเอาเองนะคะว่าโทรศัพท์สองรุ่นนี้หน้าตาเป็นยังไงนะคะมีให้ดูเยอะแยะเลยมีคนทำรีวิวเยอะด้วยโบ๊ทไม่ได้ทำรีวิวแล้วมาเล่าให้ฟังเท่านี้นะจ๊ะมีภาพลองอัดตอนที่กลับมาบ้านให้ดูสวนหน้าบ้านนะคะภาพเป็นยังไงเสียงเป็นยังไงแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะใช้โทรศัพท์ตัวใหม่อัดนะคะน่าจะอีกหลายปีอะกว่าจะได้เปลี่ยนรุ่นใหม่ตอนนั้นทีก็มีอะไรเทคโนโลยีตามมาใหม่ๆเยอะแยะตามใช้กันไม่ทันนะคะ <laughs> ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ ครั้งแรกที่ใช้กล้องใหม่ ไม่ใช่กล้องใหม่ <laughs> โทรศัพท์ใหม่นะคะ Samsung เอส ยี่สิบสี่ ซื้อตัวนี้เพราะว่าขนาดเล็กสุด สีสวยเลย โทรศัพท์ ห้า ปีนะคะ ที่ใช้กันมาเปลี่ยนทั้งคู่เลยแต่ของมิสเตอร์เอา Motorola Edge อะไรสักอย่างไม่รู้นะคะโพสเอา Samsung เอส ยี่สิบสี่ ตัวเล็กนะคะ Samsung เขาจะมี สาม ขนาด มี เอส ยี่สิบสี่ Plus เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะคะ ขนาด สอง ตัวจะใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัว Ultra มีปากกานะคะ ราคาก็จะแพงกว่า ขนาดใหญ่บนไม่ชอบนะคะ อันนี้เป็นวิดีโอ ดูดอกไม้กัน แฮปปี้มาก เพราะว่าโทรศัพท์มือถืออันเก่าที่เจ๊งน่ะ กล้องไม่ทำงานนานแล้วนะคะ ใช้สำรองกล้องโบทไม่ได้เลยนะคะ ปกติโบทจะใช้กล้องอัดวิดีโอ แต่พอกล้องถ่านหมดเนี่ย ใช้โทรศัพท์มือถือสำรองนะคะ แต่ตัวเก่านี่สำรองไม่ได้เลย เพราะว่าเจ๊งบงนะคะ ดีใจมากได้ตัวใหม่สักที